เปิดตาดอกก็ใช้ของออนซอนนี่นะครับเปิดตาดอก
ตัวฮิวพลัส
ฮิวพัดครับใช้ตัวเดียวเลยไม่ได้ใช้ตัวอื่นตัวนี้ใช้ดีครับมันพอมันออกมาแล้วมันติดดีครับ
อ๋อ
ครับมันลูกเสมอลูกเขียวดีแล้วมันเวลาฝนตกมามันดอกบานมันก็ไม่ร่วงครับมันติด
อ๋อ
ดีด้วยทนต่อสภาพแวดล้อมนะบางที
ครับ
แดด ร้อนจัดเนี่ย แล้วก็ฝนจัดมันก็ มันอยู่ได้อะมันไม่เพี้ยนเพี้ยนคือบางทีถ้าว่าเราใช้ตัวยาตัวมัน ผสมไปหลายๆตัวมันก็จะก่อนจะออกมาดอกมันก็เป็นใบไปเลยอย่างเงี้ย
โหนั้นก็เสียหายไปเลย
ใช่ครับคือปีหนึ่งไปเลย
เหรอแล้วเขาแก้ได้ไหมครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะ
ส่วนมากจะถ้ามันหลายวันแล้วมันแก้ไม่ทันได้หรอกครับเป็นปีไปเลยเสียปีไปเลย
เหรอ
หลังจากใช้มา
ครับ
ที่ใช้มาต้นทุนประหยัดลงแล้วเราก็มาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ช่วย ต้นมันก็สมบูรณ์ดีครับจากที่พวกมันมีปัญหาถ้ามันก็มาปรึกษาเรา
อ๋อ ครับ
เราก็ให้เขาไปใช้ตรงเนี้ยมันก็โอเคขึ้นมาครับเขาก็ได้ขึ้นมา
อ๋อจังลาดสาร15 วัน20 วันอะไรประมาณนี้
ของเขามันประมาณ ลาดไปแล้วก็เปิดตาดอกไปแล้วแล้วเขามันเพี้ยนเงี้ยเขาก็มาปรึกษาเงี้ยผมก็แนะนำเข้าไปเขาก็ได้ขึ้นมาครับที่ให้เข้าไปนะ
เหรอฮะ
ใช่ครับแนะนำเข้าไปเขาก็โอเค